ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บูลาเบลนะคะ ก็วันนี้นะคะ บูจะมารีวิวของขวัญนะคะ ที่บูเพิ่งซื้อให้พี่แบงค์ไปในช่วงวันเกิดที่ผ่านมา นั่นก็คือ Saint Laurent Sneaker คู่นี้นี่เองนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูรีวิวเต็มๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ไปค่ะ ไปดูกัน โอเค เดี๋ยวบูมาเปิดถุงให้ทุกคนดูดีกว่าเนาะ ก็รองเท้า Yves Saint คู่นี้นะคะ ชื่อว่ารุ่น Malibu Sneaker เนาะ ก็บูได้มาจากที่สาขา Embassy ก็เวลาเราไปซื้อก็จะได้ถุงมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ได้กล่องรองเท้า แบบนี้มา แล้วก็ในส่วนของในกล่องรองเท้าเนี่ยก็จะมีพวกการ์ดคู่มือต่างๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีเชือกสำรองมาให้1คู่ ส่วนในกล่องรองเท้าเนี่ยเขาก็จะมีตัวถุงผ้ามาให้แบบนี้ใส่รองเท้าในแต่ละข้างเลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูตัวรองเท้ากันบ้างดีกว่า นี่เป็นไงอะสวยมากเลยอะ ขาวๆ clean ๆ มินิมอลเรียบหรูดูแพงนะคะ สวยมากรุ่นนี้นะคะ รุ่น Malibu เนี่ยเขาก็จะทำมาจากหนัง calfskin นะคะ ผิวสัมผัสก็คือแบบนุ่มมากๆ แบบดีมากๆเลย ในส่วนของดีไซน์รองเท้านะคะ ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ย ก็รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีความแบบเลอะตรงขอบนะคะ ตามเชือกอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ จริงๆเขาเป็นแบบดีไซน์ที่เขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้นะคะ คือเราไม่ได้แบบเอ้ยไปทำเลอะแต่อย่างใดนะคะ คือไม่ต้องตกใจเนาะ ถัดมานะคะ คือเป็นดีไซน์ที่บูชอบมากๆของรองเท้ารุ่นนี้เลยนะคะ นั่นก็คือตรงขอบตรงนี้เลยค่ะ คือเขาเพิ่มลูกเล่นด้วยการดีไซน์อารมณ์เหมือนแบบเอาดินสอมาเขียนอะมาเขียนรองเท้าคำว่า Saint Laurent นะคะ ซึ่งบูรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบเก๋ไปอีกแบบ แล้วก็ช่วยให้รองเท้าแบบดูมีอะไรมากขึ้น แล้วก็ตรงขอบด้านหลังของรองเท้าตรงนี้นะ ก็เขาก็จะมีการแบบปั๊มนูนโลโก้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในรองเท้านะคะ เขาก็จะเป็นแบบพื้นยางเนาะ แล้วก็จะมีปั๊มโลโก้อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตัวด้านหน้ารองเท้าเนี่ยด้วยความที่เขาเป็น calfskin ใช่ไหม เวลาเราใส่ไปเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเท้าเรานุ่ม แล้วก็ไม่บีบเท้าของเราอีกด้วยนะคะสำหรับราคาน้องเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ 23,880 บาทนะคะ บูได้มาจากช็อปที่สาขา Embassy นะคะ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยบูซื้อก่อนช่วงประมาณแบบปีใหม่เขาก็จะมีโปรโมชั่นได้ cashback กลับมาอีก 13% นะคะ คือจริงๆเนี่ยตอนแรกบูไม่ได้มองรุ่นนี้เลยนะคะ บูมองเป็นอีกรุ่นที่แบบเอ้ยเขาฮิตๆกันก็คือ Cord Classic นะคะ ที่เป็นเหมือนแบบผ้า canvas อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็พอไปลองจริงๆแล้วเนี่ย คือพี่แบงค์บอกว่ารุ่นนั้นเนี่ยมันแบบค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ แล้วก็จะแบบบีบหน้าเท้าเราอะไรเงี้ย บูก็รู้สึกว่ารุ่นนั้นนะพอพี่แบงค์ไปลองมันก็ไม่ค่อยเหมาะด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ BA นะคะเขาก็แบบเฮ้ยป้ายยามาก็คือรุ่นนี้มารีบูนะคะ พอได้ลองจริงๆแล้วอ่ะพี่แบงค์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะนุ่มสบายเท้ากว่าเวลาเดินแล้วอ่ะมันก็จะแบบไม่ค่อยบีบเท้าอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจเอารุ่นนี้มานะคะ เดี๋ยวบูจะให้พี่แบงค์มาตอบคำถามนะคะ ที่ทุกคนน่าจะอยากรู้กันเนาะเวลาแบบใช้งานจริงใส่สบายไหมกัดไหมอะไรอย่างงี้เนาะไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันดีกว่า นั่นก็คือทุกคนอยากรู้คำถามนี้มากๆ ก็คือ
อือฮึ
น้องแบบว่าดุไหมกัดไหมอะไรอย่างนี้
ตอนแรกเราคิดว่าเจ้าตัวเนี้ย Yves Saint Laurent Sneaker รุ่น
อืม
Malibu เนี่ยมันจะกัดเหมือนกับตัว
อืม
Court Classic ที่เราเคยไปลองเนาะ
อืม
พอซื้อจริงๆแล้วเนี่ยพอมาใส่เราไปเดินห้างเดินตามท้องถนนบ้างอะนะครับ
อืม
ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กัดอะไร จะมีแค่ช่วงที่แบบว่าใส่ถุงเท้าแล้วแบบเหมือนเลยขอบของตัวรองเท้าขึ้นมานิดนึงอะแล้วมันจะมีการบีบแป๊บหนึ่งแต่พอเราจัดระเบียบถุงเท้าของเราอะก็หายเลย
อืม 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 อืม
ก็คือมันไม่กัดไม่บีบหน้าเท้าใดๆเลย
อืม อืม
ผิวแบบข้างในก็นุ่ม
อืม
เนี่ย
ก็คือตั้งแต่ใส่มาก็คือยังไม่โดนกัดอะไรเลยอืม
ใช่ ครับนี่
โอเค ก็คำถามถัดไปนะคะ
ครับ
ก็คือเวลาใส่แล้วเนี่ยแบบเมื่อยไหมแบบปวดเท้าไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม
จากที่เคยไปลองมาใส่มาเนาะ
อืม
ก็เดินกับน้องบูเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเดินไอคอนสยามเสร็จ
อืม ไปช้อปปิ้งใดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ก็ไม่รู้สึกว่ามันเมื่อยหรือว่าปวดเท้าใดๆถ้าให้เทียบกับไอ้คู่ก่อนที่ผมใส่คือ
อืม
Adidas Yeezy อ่ะมันจะมีความที่แบบว่าเมื่อย
อืม อืม
กว่าเวลาเดินนานๆอะไรเงี้ยแล้วเมื่อยกว่าคู่นี้แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับมันจะรู้สึกเลยคู่นี้คือใส่แล้วรู้สึกว่าแบบ
อืม อืมอืมอืม ชิลๆสบายๆ
ชิล
ใช่ไหม อืม
ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดู support เหมือนเป็นแบบรองเท้าสปอร์ตอะไรพวกนี้แต่พอได้ใส่แล้วความที่มันเป็น
อืม
calfskin ด้วยนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วพื้นมันก็ไม่ได้แข็งแบบรุ่น
อืม
Court Classic
อื ม
อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
ชิลๆ
เดินสบายเท่ได้ทั้งวันเลยทีเดียว
อืม ถัดมานะคะก็คือเบอร์รองเท้าเนี่ยแบบต้องใส่ปกติไหมต้องแบบเผื่อใส่ไหม
ผมเป็นผู้ชายเท้าที่ค่อนข้างเล็กเนาะ 7 UK
อืม
40 US
อืม
แล้วก็แต่ละรองเท้าเนี่ยมันก็มีแบบบางอย่าง Yeezy เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเบอร์ใช่ป่ะ
อืม อืม
บางรุ่นอาจจะต้องลดเบอร์แต่ว่าตัว
อืม
Yves Saint Laurent Malibu ตัวนี้เนี่ยก็คือผมลดไซส์ลงนะครับ ก็ไปลองแล้ว
อืม
ตอนแรกก็ลองแบบไซส์ที่เราใช้แหละ
ปกติ
แต่ว่ามันก็จะรู้สึกหลวม
อืม
พอลดไซส์ปุ๊บมันก็จะรู้สึกกระชับขึ้น
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้เรียกว่าอะไรไม่ได้รัด
รัดเกินไป
ไม่ได้บีบจนเกินไปนะครับ
อืม
ก็แนะนำให้เหลือประมาณนิดนึงตรง
อืม หน้าเท้า
ปลายเท้าอ่ะ ให้เหลือแบบนิดหน่อยนึงนะครับ
อืม
ก็จะดีนะ
อืม
มันก็จะได้แบบเดินสบาย ไม่ต้องแบบบีบกดทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ
อืม
แล้วก็จะไม่อาจจะไม่ได้กัดด้วยนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็แนะนำว่าให้ลดไซส์นะ
อืม
แต่ให้ดีก็คือไปลอง
ใช่
นะ
อืมโอเคถัดมานะคะก็คือคำถามรู้สึกยังไงกับรองเท้ารุ่นนี้นะคะใส่แบบใส่แล้วชอบไหมมีแบบข้อดีข้อเสียอะไรยังไงอะไรเงี้ยอืม
ก็จากที่ใส่มาสักประมาณ 5 ครั้ง ก็รู้สึกว่ามัน ชอบ
อืม
แหละ เพราะว่าพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ
ไม่ชอบได้ไงก็เป็นคนซื้อของขวัญ <laughs> พูดไม่ชอบคงไม่ได้ใช่ปะเออ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะจบเลย
<laughs> โอเค
หยอกหยอก
อืม
ก็มันรู้สึก ดีตั้งแต่เราได้ลองแล้ว
อืม
นะครับ ว่ามันแบบมันสีขาวมันมินิมอลมัน clean แล้วมันก็แบบไม่ต้องมีอะไรเยอะ แล้วที่สำคัญเนี่ย
อืม
ความที่มันเป็น calfskin เนี่ย ความนุ่มของหนังเขาอะแค่ภายนอกนี่ก็รู้สึกดีแล้วใช่ปะข้างในมันก็ยังรู้สึกดีด้วย
อืมอืม อืม
ก็ใส่สบายเดินเท่
อืม
ชิลได้ทั้งวันเดินห้างกับน้องบูได้ทั้งวันไม่ต้องแบบมาบ่นเมื่อยขานี้นางก็จะ
อืม อืมอืม happy
สบายหูขึ้นมานะครับ
อืม
เวลาเดินเลือกซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็สำหรับข้อเสียที่ผมเจอเนาะ
อืม
อันนี้เจอที่แบบจากการใช้งานจริงเลยนะครับ ก็คือการขั้นตอนการใส่
อืม
ที่แบบว่ารู้สึกว่าเราเหยียบตรงเรียกว่าอะไรอะ
มันไม่สามารถที่จะแบบผูกเชือกแล้วใส่ไปได้เลยคือมันต้องแบบถอดเชือกแล้วค่อยๆใส่อย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นเนี่ยรองเท้าตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างจะเสียทรงอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ถูก ยับ เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนเขาแบบเซตทรงไว้หน่อยหนึ่ง
อืม อืม
เราไม่สามารถที่จะเหยียบแล้วก็
อืม
กดเหมือนใส่แบบรองเท้าทั่วไปเหมือนใส่
อ่า
Yeezy ใส่ sneaker ทั่วไปที่แบบว่าเราไม่ต้องแกะเชือกเนาะแต่อันนี้คือต้องแกะเชือกทุกครั้งเพื่อที่แบบให้มันคลายออกแล้วก็ค่อยสวมเข้าไป
อืม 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 อืม
แล้วก็ต้องมามัด อะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาในตอนที่แบบว่า
อืม เสียเวลานิดนึง
ใช่เนาะแล้วก็อีกข้อเสียหนึ่ง
ก็คือ
รองเท้าสีขาวเนี่ย มันก็จะมีความที่แบบว่ากังวลว่ามันจะเปื้อน
อืมอืม
ก็อันนี้เขาไม่ได้แนะนำให้แบบว่ามาฉีดกันน้ำกัน
อืม
อะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ดีไซน์ของเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะมาให้ดูเลอะเปื้อนๆขอบๆบ้าง
อืม
เชือกมีแบบรอยแบบ
อืม
ไม่ได้ขาวจั๊วซะทีเดียวอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราไม่ต้องรักษาให้มันขาวจั๊วโดยรวมก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับข้อดีข้อเสียสำหรับเจ้าตัวมาริบูตัวนี้
อืม อืม โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับ Saint Laurent Sneaker Malibu รุ่นนี้นะคะ ก็บูรู้สึกว่าเฮ้ยบู happy นะสำหรับของขวัญชิ้นนี้ที่บูซื้อให้พี่แบงค์นะคะรู้สึกว่าน้องเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเรียบหรูดูแพงนะคะ แต่ว่ายังมีความ street อยู่เนาะแล้วก็ทำให้การ match ชุดการแต่งตัวของผู้ชายเนี่ยแบบง่ายมากๆนะคะ สามารถใส่เป็น everyday look ได้เลยเนาะแล้วก็ใครนะคะที่กำลังมองหา sneaker ที่แบบเรียบหรูดูแพงดู clean clean ดูมินิมอลนะคะ บอกเลยว่าแนะนำมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้หญิงนะคะที่แบบเฮ้ยอยากจะใส่เองหรือว่าใส่คู่กับแฟนนะคะเขาก็มีแบบไซส์ผู้หญิงให้ใส่คู่กันนะคะ คือใส่คู่กันก็คือน่ารักมากๆเลย หวังว่านะคะคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็ใครมีคำถามนะคะ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย